สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับอ้าวตัวนี้นะครับ Soundcraft แท้ด้านในเป็นยังไงมาดูกัน ถ้าเป็นของก๊อปมันจะแบ่งครึ่งซีกนะครับถ้าเป็นของแท้มันจะเป็นปิ้นเดียวกันหมดนะครับ ไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับผมตัวนี้ของแท้ครับดูอะไรมันเกรดท็อปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ตัวนี้เดิมๆทุกอย่างนะครับ เดิมๆทุกอย่างด้านในสวยนะครับผม อ่า volume ตัวเนี้ยนะฮะเป็นสนิมนะครับผม มันสึกนะฮะ มันสึกเราก็เลยทำการเปลี่ยนหนึ่งตัวนะครับผม เอาช่างมาละช่างช่างไปเข้าน้ำเดี๋ยวให้ช่างมาเปลี่ยนนะครับผม มันสึกเนาะ อ่าก็เลยว่าเดี๋ยว เปลี่ยนตัวนี้นะฮะเปลี่ยนตัวนี้นอกนี้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่คอกแคกเราก็จะใช้ของเดิมไป ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครมีงบเนี่ย ถ้าใช้ไปสองสามปี ซื้อไปใช้สองสามปีก็เปลี่ยนหมดทิ้งเลยก็ได้ เราจะซีเรียสอะไรครับ ซ่อมเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่มาซ่อม volume ค่าไม่ตรงนะ แต่เราไม่ซีเรียสครับเพราะว่าอะไรสไลด์เนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วในอนาคตนะครับผมเหมือน mix ดิจิตอลนะครับไซใช้ไปมันก็สึกอยู่แล้ว นะครับ มือสองอันนี้ เอามาบอกกันนะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะ ในเรื่องของการเปลี่ยนสไลด์ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าแต่ก็ต้องดูนะว่าเขาเอาอันไหนใส่นะ ไม่ใช่ว่าตัวยี่สิบสามสิบบาทใส่ เราก็ใส่ประมาณของอัลพาร์ดนะครับอัลพาร์ดจะมีตัว หกสิบ หกสิบห้านะครับหกสิบห้า เก้าสิบ ร้อยสี่สิบนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากก็ถ้าประมาณตัวร้อยสี่สิบก็สิบตัวมันก็พันสี่ละ ส่วนมากเขาก็จะไม่เปลี่ยนให้หมดหรอกพ่อค้าก็ไม่มีกำไรนะครับ ประมาณนี้ แต่อันเนี้ย อ่าผมเช็คดูเบื้องต้นแล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับผม ผมเช็คดูละ อ่า มีแค่สไลด์ตัวนี้เสื่อมอย่างเดียว มันมันสึกครับมันมันเดี๋ยวดังสองข้างเดี๋ยวดังข้างเดียวอ่านี่นี่ ส่วนพวกนี้ไม่มีปัญหานะฮะสนิมไม่มีกินนะฮะผมผมเลยเปิดด้านในให้ดูเลยฮะดูนี่ดูเนี่ยเห็นไหม อย่างนี้มันขาวจ้วอยู่เลยเนี่ยนะ คือสนิมไม่มีกินสักอันก็คือของแท้ครับ มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ส่วนมากก็จะเป็นสไลด์นะครับ เป็นเรื่องปกติเอาที่ท่านที่รับได้ อันนี้บอกนะครับว่าเราจะทำการเปลี่ยนตัวนี้ สไลด์ตัวนี้ นะครับผม ก็คือค่าเดียวกันนะครับ ค่าเดียวกันอยู่แล้ว ไม่มีปัญหานะครับผม ค่าเดียวกัน น่าจะใส่ของอัลพาร์ดหรือของอะไรที่มันยี่ห้อดีๆหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวถามช่างก่อนตอนนี้ให้ช่างเช็คนะครับผม แล้วเราจะเอาของดีเข้าใส่เลย จบ ก็คือจะใช้ได้ยาวๆนะครับผม เพราะด้านในมันไม่ค่อยมีบางเจ้าคือด้านในเป็นสนิมเต็มเนี่ยคือก็จะไม่เอานะฮะ อันนี้เราเช็คดูแล้วนะครับผม อันนี้เอามาแบ่งปันกันนะครับ อ่า เอามาให้ดูกันว่าของแท้เป็นยังไง ด้านในเป็นยังไงนะครับ เนี่ยท่านดู อืม เนี่ยสนิมมันขึ้น อาจจะเกิดจากการใช้งานบ่อยหรือว่ายังไงเราก็ไม่รู้พวกนี้มันก็ไม่ค่อยมีนะฮะไหม มันสังเกตหมดตัวมันจะรู้เลยเห็นไหม นะครับ ส่วนมากอะไรเกรดท็อปนะฮะเกรดท็อปเกรดออดิโอ ของแท้ไฟสังเกตนะมันจะไม่เขียวเข้มนะมันจะออกเขียวออกเขียวอ่อนๆนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ส่วนที่ผมแกะก็คือจะมี อะไรครับ เขาเรียกว่า แหวนรองอะไรพวกนี้นะครับต้องเก็บไว้อย่างดีนะให้ช่างแกะเมื่อกี้ โอเคเนาะ เดี๋ยวให้ช่างทำการแกะก่อนว่าเขา เขาไม่ให้ถ่ายนะครับบางคนเขาก็เป็นอันนี้เขา ก็จริงๆก็แค่เปลี่ยนตัวนี้นะครับมันไม่มีอะไรยากถ้าเปลี่ยนเป็นนะแต่การแกะเขามันจะยากวันนี้เขาเสียสละประมาณครึ่งวันนะเพื่อมาแกะตัวนี้ อ่าเขาอ่าตัวนี้เดิมๆยังไม่ได้ล้างทีแรกบอกว่าถ้าเป็นฝุ่นอะไรจะให้เขาล้างพอแกะมาแล้วมันใสอ่า อ่ามันใสเงี้ยเราก็เลยเออใสอย่างนี้ไม่ต้องล้างดีกว่าเป่าฝุ่นเอา driver เป่าคือจบละ แต่คนที่เขาล้างกันคือมันขี้ฟุ้งขี้ฝุ่นหนาปึ๊กอะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้มันไม่ต้องล้างมันใสใช่ไหม แค่ใสล้างไปก็ไม่มีประโยชน์ล้างไปล้างมาพังอีกนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับของแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อได้ครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ขอบคุณพี่โกศินทร์วันนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ อ่าจากจังหวัดพัทลุงนะครับผมที่อุดหนุนสินค้าผมวันนี้มีหลายตัวแล้วนะครับ อ่าตอนนั้นเอาคอ ดี บี เอ็กซ์ ไปอันนี้ก็เอา คอดีอ่าคอ ดี บี เอ็กซ์ นะก็สั่งนะ ดี บี เอ็กซ์ มหาจักรนะครับผม สภาพสวยนะครับของพี่โกศินทร์นะฮะ อ่าผมคัดให้อย่างนี้เลยนะครับ นะครับแม่นะครับผมคัดให้เลยนะครับ หวังว่าคงถูกใจเนาะ คัดและ test ไว้เรียบร้อยนะครับเปิดเพลงไปเล่นไปก่อน เพลงเปิดนานไม่ได้ลง YouTube ผิดลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนพวกนั้นก็คัดไว้เรียบร้อยละนะครับผม อันนี้เอามาให้ดูกัน นะครับโอเคเนาะท่านไหนสนใจติดต่อนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับผมมีอีกหลายตัวนะครับ คอร์ส อี คิว แท้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับ เอามาให้ดูกันนะฮะเห็นไหมนายมีเยอะนะครับผม เราจะคัดนะครับผม ราคานะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทแท้มหาจักรนะครับผม ตัวข้างบนจะ สี่พันห้าร้อย นะครับผมสไลด์ยาวเหมือนกันแต่ว่าสอง volume อ่าตัวนี้ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับผมเดิมๆถ้าจะมีตัวเปลี่ยนสไลด์มีหนึ่งตัวก็คือสไลด์มันจะยาวกว่าพวกนะตัวนี้ สไลด์ยาวกว่าพวกมานิดนึงนะฮะ เจ้าตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับผมแต่มหาจักรเหมือนกัน ส่วนมากคู่หน้าแล้วก็คู่หลังไม่ได้ใช้เพราะความถี่เราเท่าไหร่สามสิบกว่าความถี่ตู้ลำโพงมันสามสิบกว่านะฮะ พวกเนี้ยปรับไม่มีผลหรอกครับนะฝุ่นนิดหน่อยนะฮะเพราะกล้องมันชัดอาจจะเห็นเลยฝุ่น นะครับฝุ่นแต่เนี้ยสามพันห้าร้อยนะครับไม่มีไม่มีไม่มีเปลี่ยนอะไร ไอเนี้ยเปลี่ยนคู่เดียวอ่าถ้าใครไม่ซีเรียสสองพันแปดร้อยนะครับ ไม่มีผลนะฮะพวกนี้ไม่มีผลแล้วท้ายก็ไม่มีผลของเราอ่ะ ในประเทศไทยแหละกะเบสมันปรับได้สามสิบห้าความถี่สามสิบห้าขึ้นนะครับอ่าสามสิบขึ้นอันเนี้ยยี่สิบสามสิบปรับไม่มีผลอยู่แล้วนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ อันนี้มาให้ดูกันนะครับโอเคเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ PK Audio ขออำลาไปก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณพี่โกศินทร์จากจังหวัดพัทลุงเนาะ อ่าเตรียมส่งให้เรียบร้อยอันนี้ก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ให้ช่างมาละช่างมานะครับผม โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทีมงาน PK Audio ขออำลา เอฟ ซี ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าจะได้เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แกะให้ดูนะครับเนี่ย เปลี่ยนตัวนี้นะครับผมหนึ่งตัว มันสึกนะฮะแต่ยังไม่พังนะ ดังอะไรอยู่แต่มันสึกโอเคเนาะ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ